ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ โดยน้องอ้อมมณีรัตน์คนงามด่านนอกของตัวพ่อ พาลงพื้นที่ไปยังร้านข้าวแกงพัทลุงตั้งอยู่ในซอยไทยจังหลน8 หมู่ 7 ตำบลสำนักขามบ้านด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเมืองการค้าการท่องเที่ยวชายแดนไทยมาเลเซียนะครับ ซึ่งเป็นร้านของคุณยายดับหรือว่านางประดับแก้วบุญสงค์อายุ 72 ปีครับ เดิมเป็นชาวจังหวัดพัทลุง แต่ว่ามาเปิดร้านขายข้าวแกงอยู่ที่บ้านด่านนอก 20 ปีแล้วครับ แต่ว่าหลังจากที่เกิดโควิดมา 2 ปีเนี่ยครับด่านนอกแทบกลายเป็นเมืองร้างครับ เพราะทั้งไทยและมาเลเซีย ยัง ไม่เปิดประเทศนะครับ คุณยายดับก็เลยแต่งเพลงและขับร้องด้วยตัวเองครับ ชื่อว่าเพลงวอนดูแลชาวด่านนอกเพื่อสะท้อนความรู้สึกและความยากลำบากของชาวด่านนอก ผ่านบทเพลง เดี๋ยวเราไปฟังเพลงที่คุณยายแต่งและร้องให้ฟังกันก่อนครับ
ด่านนอกเงียบเหงาเมื่อเจอความเศร้า วิกฤต ปัญหาคือว่าโควิดมันวิกฤตทำให้โศกเศร้า ก่อนคนมากมายด้านนอกไม่ได้เงียบเหงา ต้องมาเจอเรื่องที่เศร้า มาเงียบเหงา มาตั้ง2 ปี ทุกคนฟุ้งซ่านต้องกลับบ้าน กันหมด อยู่ไปก็อดกับอดเพราะเงินหมดจึงต้องด่วนหนี ต้องทนอีกนาน กว่าด่านนอกนี้จะดี คนกลับนับว่าโชคดี แต่คนอยู่นี้ต้องทนอีกนาน ในค่าบ้านเช่า ค่าโน้นค่านั้นค่านี้มันหลายค่ามา2 ปีจนเงินไม่มีจะซื้อข้าวสาร ทุกคนหิวโหยเพราะว่ามันไม่มีงาน รอให้ทางการ และหน่วยงานมาช่วยสักที คอยแล้วคอยเล่า มันเงียบเอาเสียจริง ด่านนอกเหมือนถูกทอดทิ้งไม่มีคนจริง มาช่วยสักที ขอความเมตตาช่วยรักษาด่านนอกให้ดี ด่านที่คนเข้าออกอย่างนี้ย้ายเหมือนมี เมฆหมอกมาบัง
เป็นไงครับ ฟังแล้วบาดลึกถึงอารมณ์ความรู้สึกจริงๆครับ เอาไปเลยล้านไลค์ครับ คุณยายครับ มันร้องออกมาจากความรู้สึกความลำบากจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณยายบางช่วงบางตอนครับ
แต่เดินผ่านก็ไม่เคยมีอะลูก
นั่นเลยพอเทียบกับเมื่อก่อนนี่ความรู้
เนี่ยลูกโซ่กับปัญหาโซ่ให้ได้ แต่ก็ยังเตือนสองคนแล้วไอ้คนว่าต้องโซ่อย่าคิดสั้น คือมันไม่เคยเจอนี่แหละแต่ลูก จงปีไม้ ปีไม้หวานไม่เคยโต สู้ต่อไป คือนี่แต่ว่าสู้ไรแก่น้อยใหญ่ก็ยังไม่รู้นะลูกนะยังไม่รู้
ทีมงานตัวพ่อขอเป็นกำลังใจ ให้กับคุณยายดับนะครับ และสู้ต่อไปนะครับ คุณยายครับ สักวันต้องกลับมาเหมือนเดิมครับ